สวัสดีทุกคนนะครับ ผมพบกันอีกตามเคยนะครับ อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วนะครับผม วันนี้ก็ว่างๆ พาท่านผู้ชมมาลุ้นลอบกันนะครับผม ลอบดักปลาอุ๊ชิตับนะครับ อันนี้ก็ซุกๆ ไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับผม รอติดตามชมนะครับ อ่ะ พี่น้อง เกือบถึงแล้วนี่ครับ อยู่ต่อหน้าต่อตาผมเองนะครับผม มีบ่พี่น้อง โอ้ อุ้ย ผมว่าน่าจะมีตัว ดูทรงแล้วนะครับ น่าจะมีตัวนะครับผม โอ้ย ซุกๆ ไว้นะครับ ดูนะ อุ้ย ยังเนาะ ปลานิลน้อย เต่า โอ้โห อันนี้ปลานิลน้อยกับเต่านะครับผม <laughs> เอาพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาเต่าออกนะครับผม โอ้ พี่น้อง นี่เต่า ปลานิลนะครับผม ปลานิลสองแต้ม แล้วก็เต่า อ่ะ นะครับผม ลูกนี้ประมาณปลาช่อนนะครับ ประมาณปลานิลนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปเอาเต่าออกนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้อุ๊ชิตับ กดตาม กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ มีโอกาสก็จะมากู้ลอบให้ชมกันเด้อนะครับผม เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม